สัญญาณเตือนก่อนไฟไหม้บ้านที่คุณยังไม่รู้ คุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า โจรขึ้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว จะดีไหมครับ ถ้าเราจะสามารถรู้ก่อนว่าไฟกำลังจะไหม้บ้านเรา เราจะได้ป้องกันได้ วิธีที่คุณจะป้องกันไฟไหม้บ้านได้เนี่ย คุณสามารถที่จะติดระบบตรวจจับเรื่องอัคคีภัย หนึ่ง คุณติดตัว Heat Detector หรือตัวตรวจจับความร้อน จะทำหน้าที่ตรวจจับความร้อนที่เกิดขึ้นภายในบ้านบริเวณนั้น ถ้าตัวตรวจจับตัวเนี้ยนะครับ จับได้ว่าความร้อนเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มันจะส่งสัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือคุณให้คุณรู้ว่าตอนเนี้ยตัว Heat Detector ตัวเนี้ยจับสัญญาณได้ว่าเกิดความร้อนขึ้นในบ้านคุณอย่างผิดปกติ สอง ติดตั้งตัวตรวจจับควันหรือว่าตัว Smoke Detector อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวตรวจจับณบริเวณที่อุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งอยู่เนี่ยเกิดควันขึ้นหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเกิดไฟไหม้บ้านเนี่ยมันจะเริ่มมีเริ่มจากการมีควันไฟก่อน พอมีควันไฟถึงปริมาณหนึ่งและตัวตรวจจับตัวนี้หรือว่า Smoke Detector เนี่ยจับได้ว่ามีควันถึงระดับที่ตัวนี้จะส่งสัญญาณแล้ว มันก็จะส่งเป็นสัญญาณเสียงให้กับคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยรู้ว่าเกิดควันไฟณบริเวณนั้น แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือคุณด้วย ให้คุณรู้ว่าณเวลานี้เนี่ยเกิดควันไฟตรงบริเวณนี้ให้คุณทราบ คุณจะได้รีบไปดำเนินการที่จะทำการดับควันไฟได้ ระบบควบคุมอัคคีภัย หรือเตือนอัคคีภัยตัวนี้เป็นระบบง่ายๆ ที่คุณติดตั้งตัว Heat Detector ตัว Smoke Detector แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่อุปกรณ์ควบคุม แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่โทรศัพท์มือถือของคุณ ให้คุณทราบว่าขณะนี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีโอกาสที่จะทำให้บ้านคุณเกิดไฟไหม้ได้ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ Facebook Zero Energy